วิธีเติมเงินเข้า G-Wallet เพื่อใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งพลัส G-Wallet คือฟีเจอร์ที่อยู่ในแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งใช้ทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์ เช่น รับเงิน โอนเงินชำระสินค้าและบริการต่างๆ รวมถึงใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัส ทำให้ G-Wallet เปรียบเสมือนกระเป๋าเงินออนไลน์ที่ใช้จ่ายแทนเงินสด แต่การจะใช้ G-Wallet ได้นั้น ผู้ใช้จะต้องเติมเงินของตัวเองเข้า G-Wallet ในแอปเป๋าตังเสียก่อน หลังจากนั้นก็นำไปใช้จ่ายซื้อของตามร้านค้าที่รับสแกนเงินจ่ายผ่านแอปเป๋าตัง หรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัส โดยไม่จำเป็นต้องพกเงินสด โดยท่านสามารถดูคลิปวิธีสมัครใช้งาน G-Wallet สมัครแอปเป๋าตัง และวิธีลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสได้จากลิงก์ใต้คลิป มาดูคลิปวิธีเติมเงินเข้า G-Wallet เพื่อใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งพลัสได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีเติมเงินเข้า G-Wallet เพื่อใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งพลัส ช่องทางการเติมเงินเข้า G-Wallet สามารถทำรายการได้ สี่ ช่องทางดังต่อไปนี้ ช่องทางที่ หนึ่ง การเติมเงินด้วย G-Wallet ไอ ดี ผ่านโมบายแบงกิ้งธนาคารต่างๆ โดยเลือกเมนูเติมเงินหรือโอนเงิน e-Wallet พร้อมเพย์ และระบุ G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลัก ช่องทางที่ สอง การเติมเงิน G-Wallet ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยที่ผูกอยู่บนเป๋าตัง ง่ายๆ แค่มีบัญชีกรุงไทยและผูกบนเป๋าตัง ช่องทางที่ สาม การเติมเงินด้วย คิว อาร์ Code ผ่านโมบายแบงกิ้งธนาคารต่างๆ สแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์จากเป๋าตัง G-Wallet ช่องทางที่ สี่ ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารชั้นนำ ด้วยเมนูเติมเงินหรือโอนเงิน e-Wallet พร้อมเพย์ และระบุ G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลัก การเติมเงินเข้า G-Wallet บนแอปเป๋าตัง การเติมเงิน G-Wallet บนแอปเป๋าตัง สามารถทำรายการได้ สี่ ช่องทางดังนี้ ช่องทางที่ หนึ่ง เติมเงินผ่านแบนเนอร์เป๋าตังเปย์ ช่องทางที่ สอง เติมเงินผ่านแบนเนอร์กรุงไทยเน็กซ์ ช่องทางที่ สาม เติมเงินผ่านโลโก้บัญชีกรุงไทย ช่องทางที่ สี่ เติมเงินผ่านโลโก้กรุงไทยหรือธนาคารอื่นๆ การเติมเงินเข้า G-Wallet ด้วยเป๋าตังเปย์ เปิดแอปเป๋าตัง เลือกเมนูหน้าหลัก เพื่อเข้าหน้าหลัก G-Wallet ที่หน้าหลัก G-Wallet เลือกเมนูเติมเงินเข้า G-Wallet ท่านต้องสมัครใช้งานเป๋าตังเปย์บนแอปเป๋าตังให้เรียบร้อยก่อน จึงสามารถเติมเงินเข้า G-Wallet ด้วยเป๋าตังเปย์ได้ ท่านสามารถดูคลิปวิธีสมัครใช้งานเป๋าตังเปย์ได้จากลิงก์ใต้คลิป เลือกเติมเงินผ่านแบนเนอร์เป๋าตังเปย์ ระบุจำนวนเงินที่ต้องการเติมเข้า G-Wallet กดปุ่มยืนยัน ตรวจสอบรายละเอียดการเติมเงิน จากนั้นกดยืนยันการเติมเงิน ใส่รหัสพินแอปเป๋าตังเป็นตัวเลขหกหลัก เติมเงินเข้า G-Wallet สำเร็จ ระบบจะบันทึกสลิปโดยอัตโนมัติ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีเติมเงินเข้า G-Wallet ด้วยเป๋าตังเปย์ การเติมเงินเข้า G-Wallet ด้วยกรุงไทยเน็ก เริ่มต้นให้เปิดแอปเป๋าตัง เลือกเมนูหน้าหลัก ที่หน้าหลัก G-Wallet เลือกเติมเงินเข้า G-Wallet เลือกเติมเงินผ่านแบนเนอร์กรุงไทยเน็ก ระบบจะเปิดแอปกรุงไทยเน็ก ใส่รหัสพินแอปกรุงไทยเน็ก ระบบจะระบุเลขที่ G-Wallet ให้อัตโนมัติ ให้ระบุจำนวนเงินที่ต้องการเติม ตรวจสอบรายละเอียดการเติมเงิน จากนั้นกดยืนยัน ทำรายการสำเร็จ ระบบจะบันทึกสลิปโดยอัตโนมัติ ให้กดปุ่มเสร็จสิ้น เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเติมเงินเข้า G-Wallet ด้วยกรุงไทยเน็ก การเติมเงินเข้า G-Wallet ด้วยบัญชีกรุงไทย เปิดแอปเป๋าตังเลือกเมนูหน้าหลัก เพื่อเข้าสู่หน้าหลัก G-Wallet เลือกเมนูเติมเงินเข้า G-Wallet ก่อนอื่นท่านต้องทำการผูกบัญชีกรุงไทยบนแอปเป๋าตังให้เรียบร้อย จึงสามารถเติมเงินเข้า G-Wallet ด้วยบัญชีกรุงไทยได้ ท่านสามารถดูคลิปวิธีผูกบัญชีกรุงไทยบนแอปเป๋าตังได้จากลิงก์ใต้คลิป เลือกเติมเงินผ่านแบนเนอร์บัญชีกรุงไทย ระบุจำนวนเงินที่ต้องการเติมเข้า G-Wallet เสร็จแล้วกดปุ่มยืนยัน ให้ตรวจสอบรายละเอียดการเติมเงิน จากนั้นกดปุ่มยืนยันการเติมเงิน ระบุรหัสพินแอปเป๋าตัง ทำรายการสำเร็จและบันทึกสลิปโดยอัตโนมัติ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเติมเงินเข้า G-Wallet ด้วยบัญชีกรุงไทย การเติมเงินเข้า G-Wallet ผ่านโลโก้กรุงไทย เริ่มต้นให้เปิดแอปเป๋าตังเลือกเมนูหน้าหลักเพื่อเข้าสู่หน้าหลัก G-Wallet ที่หน้าหลัก G-Wallet เลือกเมนูเติมเงินเข้า G-Wallet เลือกเติมเงินกรุงไทยเน็กผ่านโลโก้กรุงไทย เลือกช่องทางการเติมเงินให้เลือกแอปกรุงไทยเน็ก กดปุ่มคัดลอก G-Wallet ไอ ดี สำหรับเติมเงิน จากนั้นเลือกเปิดแอปเพื่อเติมเงิน ที่หน้าหลักแอปกรุงไทยเน็กเลือกเมนูเติมเงิน เลือกเมนูเติมเงิน G-Wallet กดค้างเพื่อวางหมายเลข G-Wallet สิบห้า หลัก จากนั้นระบุจำนวนเงิน ให้ตรวจสอบรายละเอียดการเติมเงิน เสร็จแล้วกดยืนยัน ใส่รหัสผ่านแอปกรุงไทยเน็กเป็นตัวเลขหกหลัก เติมเงินสำเร็จระบบจะบันทึกสลิปอัตโนมัติ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเติมเงินเข้า G-Wallet ผ่านโลโก้กรุงไทย การเติมเงินเข้า G-Wallet ด้วย คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ เปิดแอปเป๋าตังเลือกเมนูหน้าหลัก เพื่อเข้าสู่หน้าหลัก G-Wallet ที่หน้าหลัก G-Wallet เลือกเมนูเติมเงินเข้า G-Wallet เลือกธนาคารกรุงไทย เลือก คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเติมเงินทันที หรือกดบันทึกเพื่อทำการเติมเงินภายหลัง เปิดแอปกรุงไทยเน็กเลือกเมนูสแกน กดปุ่มเปิดอัลบั้มรูปเพื่อเลือก คิว อาร์ Code ที่เก็บไว้ จากนั้นทำการสแกน คิว อาร์ Code ระบุจำนวนเงินที่ต้องการโอนเข้า G-Wallet จากนั้นกดปุ่มโอนเงิน ตรวจสอบรายละเอียดการโอนเงิน จากนั้นกดปุ่มยืนยัน ใส่รหัสพินแอปกรุงไทยเน็ก เติมเงินสำเร็จและบันทึกสลิปโดยอัตโนมัติ ให้กดปุ่มเสร็จสิ้น เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเติมเงินเข้า G-Wallet ด้วย คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ การเติมเงินเข้า G-Wallet ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย ให้ท่านเปิดแอปเป๋าตังที่หน้าแรกแอปเป๋าตัง เลือกเมนูหน้าหลัก เพื่อเข้าหน้าหลัก G-Wallet จากนั้นเลือกเมนูเติมเงินเข้า G-Wallet ที่เมนูวิธีการเติมเงินผ่านธนาคาร ให้เลือกธนาคารกรุงไทย เลือกช่องทางการเติมเงินให้เลือกตู้ เอ ที เอ็ม ระบบจะแสดงวิธีการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ให้ท่านอ่านรายละเอียดการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย ให้ท่านสอดบัตร เอ ที เอ็ม ที่ช่องสอดบัตร เอ ที เอ็ม กรุณารอสักครู่ เครื่องกำลังอ่านข้อมูลบัตร เอ ที เอ็ม ของท่าน ให้ท่านใส่รหัสบัตร เอ ที เอ็ม ของท่าน เลือกเมนูเติมเงิน ให้เลือกเมนูเติมเงินพร้อมเพย์ เลือกบัญชีออมทรัพย์ ระบุเลข G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลัก เสร็จแล้วกดปุ่มตกลง ระบุจำนวนเงินที่ต้องการเติม G-Wallet เสร็จแล้วกดปุ่มตกลง ตรวจสอบและยืนยันรายการโดยกดตกลง ให้ตรวจสอบรายละเอียดการเติมเงิน G-Wallet เสร็จแล้วกดปุ่มตกลง รายการของท่านเสร็จสมบูรณ์แล้ว ท่านต้องการทำรายการอื่นต่อหรือไม่ ให้กดไม่ต้องการ ให้ท่านหยิบบัตร เอ ที เอ็ม และใบบันทึกรายการ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเติมเงินเข้า G-Wallet ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย โครงการคนละครึ่งพลัสปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะใช้จ่ายผ่าน G-Wallet บนแอปเป๋าตังเท่านั้น โดยใช้วิธีสแกนซื้อสินค้าผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัส สำหรับท่านที่ยังไม่ได้สมัครแอปเป๋าตังและสมัครใช้งาน G-Wallet บนแอปเป๋าตัง ท่านสามารถดูคลิปวิธีสมัครได้จากลิงก์ใต้คลิป โครงการคนละครึ่งพลัสจะเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์สำหรับประชาชนทั่วไปในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ซึ่งท่านสามารถดูคลิปวิธีลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จากลิงก์ใต้คลิป ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ